ครับหลังจากที่เราตัดทำสาว พุทราสามรสครับผมเรากิ่งพุทราสามรสเราไปเฮ็ดอีหยังนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับเบิ่งเอาเลยครับ นี่ครับ ได้ฟืนครับพี่น้อง นี่ครับฟืน กับบ่ต้องไปแล่นหา แล้วก็บ่ต้องไปทำลายทรัพยากรป่าไม้ นะครับฟืนจากกิ่งพุทราสามรส นี่คือ พุทราทั้งเบิด อ่าสามสิบต้นครับผมแต่ว่าตัดทำเสายังบ่ทันเบิดตัดไปแค่ครึ่งเดียวครับผมนี่ครับได้ฟืน คิดว่า น่าจะได้ ทั้งฤดูกาลนะครับผมเนาะในการอ่า ไอ้ไว้แต่ดังฟืนดังไฟหุงข้าวของเฮาน่าจะได้ทั้งปีครับผม นะครับ ตัดเบิดแล้วก็สิได้อยู่ประมาณ คาดว่าสองตังสองกองนะครับ ครับ นี่คือประโยชน์ครับผม หลังจากที่เฮาทำเสาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไม้กิ่งพุทราสามรสนี่ต้องบอกว่าเป็นฟืนดีนะครับนะครับ นี่ครับ ดัง ฟืนดังไฟแล้วสิเป็นถ่านให้เฮาแบบสามารถย่าง ไก่ย่างกาได้ สบายสบายครับผมนี่ครับ ไม่ดีครับไม่ดี หรือว่าผู้ใดสิเอา ไปเฮ็ด อ่าถ่านเลยก็ดีครับผมเฮาเอาใส่เป็นถังสองร้อยลิตรเอา นี่ครับสิดีครับผม นี่คือประโยชน์ครับผมแล้วก็ เหลือใส่จาก สวนแล้วเฮาทำไร่แบบใดนะครับเนาะก็คือเนี่ยครับเอามารีไซเคิลเป็นฟืน ครับตัดเป็นท่อนเป็นท่อนจับตั้งไว้จังซี่ครับแป๊บเดียวแห้งครับผม ได้ใส่ท่านได้ได้ใส่ท่านใจ สำหรับฟืนไม้พุทราเนาะครับเนาะ